บาดนี้ลูกก็รักษาบ่ได้ ลูกบ่มีเงิน ลูกก็ขายกินคือ
บ่ ตั้งแต่ยายเป็นสาวยายเฮ็ดงานเงินเดือนเท่าใดก่อยาย
โอ้ย เงินเดือน 100 บาท
เออ บ่ เงินเดือน 150 บ่
เออ
สมัยนั้นปี พ.ศ. ใด
โอ้ย กะสิปี พ.ศ. ใด
2000 แต่ว่า แต่มันผ่านมาประมาณจักปีแล้ว 50 ปีได้บ่
ผ่านมานี่จนว่ามีลูกมีผัว จนว่าไปครั้งที่สองมันเป็น
บ่ โอ้ บอกง่ายๆ ว่าสมัยนั้น 16 17 ปีบ่ ที่ยายไปทำงานกรุงเทพฯ
สมัยนั้นไปกรุงเทพฯนั่นบ่มีรถแล่นดอกบ้านเฮาน่ะ
บ่
ย่างไปขึ้นเรือศรีสะเกษ
บ่ ย่างเอาบ่ยาย
ย่างแต่
ย่างจากบ้านปอนี่บ่
เอ
ย่างไปบ้านดอนไม้งามนี่บ่
ไปฮอดท่าเรือ
บ้านแก้งนี่บ่
เออ บ้านแก้ง
บาดนี้เขาก็มีเรือข้ามฟากไป
ลงศรีสะเกษ
บาดนี้มีรถถ่าอยู่ฝั่งพุ้นบ่
ก็บ่มีแล้ว
เนี่ย
ก็นั่งสามล้อ
บ่แม่น หมายความว่าเฮาข้ามเรือไปแล้วนี่ เฮาเข้าเมืองจั่งใดบัดนี้
ขี่รถไฟ
เขามีอันนี้ เขามีรถสามล้อถีบ
สามล้อถีบบ่
เออ
นี่บ่ อยู่สะพานบ้านแก้งนี่บ่
บ่ บ่
บ่ บ่ อัน ย่าง
บ่แม่น แบบผมสิถามนี่ว่า
มันสิไปอัน อิหยังก็อันเม่น อันอิหยังก็
แถวสะพาน
ห้วย
ห้วยสำราญ
ห้วยสำราญนั่น
จากบ้านแก้งนี่ก็ย่างไปอีกบ่
บ่ นั่งเรือ
คือข้ามสะพานบ้านแก้งปุ๊บนี่ เฮาข้ามแม่น้ำอยู่ แม่น้ำมูลอยู่บ้านแก้งแล้ว มันมีสามล้อเข้าเมืองบ่บัดนี้
บ่ บ่ นั่งเรือ
นั่งเรือไปฮอดห้วย
ไปฮอด
โอ้ แสดงว่าหม่องสะพานบ้านแก้งมันมีเรือไปบ่ครับ
เออ
เรือจากสะพานบ้านแก้งมันพาไปไสบัดนี้
ไปศรีสะเกษนั่นล่ะ
โอ้
ห้วยสำราญ
แบบว่าเฮานั่งเรืออยู่สะพานบ้านแก้งไปแล้วไปเข้าห้วยสำราญ
เออ
บาดนี้ไปลงเรืออยู่ห้วยสำราญนั่งสามล้อไป
สำราญก็ย่างขึ้นมาถนน บ้านรถสามล้ออันถีบเขาก็จอดเป็นทาง
เขาจอดท่าเอา
เออ บ้านเจ้าสิไปไสไปไสบอกเขา เขาก็
โอ้ เป็นจั่งซั้น
นอนสิไปพักบ้านใด
บ่
เออ
เอา แสดงว่าหม่องถนนจากหม่องสะพานบ้านแก้งมันบ่มีถนนบ่สมัยก่อนนี่ มีบ่
บ่มี บ่มี
บ่มีถนนเลยบ่
บ่มี
มันมีแต่มีสะพาน
ศรีสะเกษก็บ่มี
มันไปฮอดบ้านแก้งนี่มันเป็นท่าเรือของแม่น้ำมูลเลยบ่
เออ
เฮาก็นั่งเรือจากสะพานบ้านแก้งไป มันก็ล่องไปนำแม่น้ำมูล
เออ
ไปทางยางซุมพุ้นบ่บาดนี่
ไปพุ้นละ
เออ
ไปทางยางซุม
มันก็ไปอันนี้ได้ มันมีอันห้วยสำราญ
เออ ไปบ้านผักขา แล้วก็เลี้ยวขึ้นห้วยสำราญเลย
เออ
โอ้ มันเป็นเรือแบบใดล่ะครับ สมัยก่อน
เรือใหญ่อัน
เรือใหญ่ เรือแก่ข้าว
โอ้ บ่ เขาเก็บค่าเรือผู้ละจักบาท
บ่แพงแล้ว เก็บผู้ละอัน 5 บาท
5 บาท ไปฮอดห้วยสำราญศรีสะเกษเลย
เออ
บาดนี้ค่ารถไฟจากศรีสะเกษไปกรุงเทพฯเนี่ย
จากค่ารถไฟไปอัน
ไปกรุงเทพฯ
นั่น มันสิ อันเฮาสิไปรถไฟ รถด่วน รถหยัง ค่ารถนั่น 45 บาท
บ่ โอ้ ถืกตั๊วนี่ จากศรีสะเกษไปกรุงเทพฯนั่น 45 บาท
ค่ารถไฟได๋นี่
บาดนี้ไปฮอดกรุงเทพฯค่ารถเมล์จักบาทครับบาดนี้
50 สตางค์
ค่ารถเมล์ 50 สตางค์บ่สมัยนั้น
เออ สมัย
โอ้ ถืกคักเนาะ
นั่งจนสุดสาย
เออ นั่งเล่นอยู่เบิดมื้อก็ได้ตั๊วซั่นนี่
เออ
นั่งสุดสายแล้วนั่งกลับมา
ยายนี่ อันทำงานวันหยุด วันเสาร์อาทิตย์นี่บ่แม่นหยุดดอก ขอลาเจ้านายไป อยากไปซื้อของสนามหลวง เขาพาไปเที่ยเดียวจำ
ฮู้จำได้เลย แสดงว่ายายก็เป็นคนมักเที่ยวเด้นี่สมัยก่อนนั่น
เออ ไปเก่งคือกัน แต่ว่าหังไปบ่แพงเงินอยู่
เออ ก็ประหยัดเงินเอา
ประหยัด
จ่ายแต่ค่ารถ
แพงอีหยัง 50 สุดสายก็สิขี่แม่มันจักเดียว
พุ้นแล้ว อันข่อยนั่ง อันจากอันวางอยู่อันถนน
เขาลงหม่องใดก็สิสุดสายก็ขึ้นต่อไปอีกสุดสาย
บาดนี้ไปฮอดปากน้ำจนว่าสิฮอดอันพุ้นแล้วล่ะ อันอิหยังก็ อันถนนอันต่อไปอันแถวอัน
สมุทรปราการ
อัน เออ แถวบางแสน แถวอันนี้ไปทางพุ้น
บางแสน พัทยา
เออ อยุธยา ไปทางพุ้น พัทยาเรือ
นี่ล่ะผมสนใจหม่องนี่ล่ะ อันย่างจากบ้านเปาะ อำเภอค้อวังไปในย่างลัดทุ่งไปเลย มีทางบ่
แล้ว
มันมีทางบ่ครับสมัยก่อน
กันทางน้อยๆ ลางเทื่อก็ ลางเทื่อก็อันบ่ได้ไปนำทางเกียน อันย่างนำงานนา
ย่างลัดไปเลยบ่
เออ
บาดนี้เสื้อผ้าเฮา เสื้อผ้าของอยู่ของกินก็พายเอาเลยบ่ ใส่กระเป๋าพายเอา
พายใส่หลังเอาแล้วก็บ่เอาไปหลาย
ไปนำกันทีละจักคนครับ เวลาไป
หีบหวายตะกี้ ว่าไปอันเขาไม่หีบหวาย
เออ ไปนำกันทีละจักคนครับไปกรุงเทพฯ
โอ้ย เป็นเก้าคน 10 คน
ไปเทื่อหนึ่ง คันบ่สี่ก็ห้า
ย่างนำก้นกันหลายๆ ไปเลย
เออ ย่างนำก้นกัน
ก็ม่วนไปเลยแหละเนาะ บาดนี้คุยกันไป
บาดไปฮอดกรุงเทพฯ มาจอยเด้อบาดนี้มันสิธรรมดาเด้
ฮะ เป็นจั่งใดครับ
ตกกรุงเทพฯน่ะ
มันเป็นตาย้านบ่
สิไปนอนอยู่ไสน้อ กูสิไปพักอยู่ไสน้อ กูสิได้งานว่า
เนี่ย บ่มีญาติบ่ครับ บ่มีญาติถ่าอยู่พุ้นบ่
มันก็มีอยู่ญาตินั่น เออ แต่ว่าก็หังเจ้าของคิดญาติมันบ่หลายนี่นะ ญาติ ข้อยก็มีพี่ชาย พ่อเฒ่าไว้ เอาไปอยู่
เจ้าก็ไปหาพี่ชายเลยบ่ ไปฮอดกรุงเทพฯ
เออ ข้อยก็ไปพุ้นแล้ว ไปหาพี่น้อง
โทรศัพท์ก็บ่มีเด้
โทรศัพท์ก็บ่มี คือไปถืกแล้วยายไปหาพี่ชาย
เอาก็ไป ตอนแรกนี่ไปหาอันพ่อ อันอิหยังก็อันลูกพ่อใหญ่อันที่อยู่นำแม่พุ่มน่ะ อันแม่พุ่ม พ่อเฒ่าเฉลียว
ก็ไปหาแม่ใหญ่แกะใหญ่อันนี้นั่นบ่
เออ